ลูกเขยมังกรบทที่ 486 อุ้มเหลน หลังจากชูแก้วฉลองและผลัดกันดื่มอย่างครื้นเครงจนกระทั่งงานฉลองเสร็จสิ้น แขกเหรื่อของตระกูลหลินต่างทยอยกันกลับบ้าน หลินเสวียนกับหลินอู่เป็นคนไปส่งแขกแทนหลินเซียวเซียน หลินเซียวเซียนเรียกเซี่ยเมิ่งเหยาและเฉินเฟิงมาอยู่ด้านหน้าของตนเอง เขาชำเลืองมองเซี่ยเมิ่งเหยาก่อน จากนั้นค่อยมองมาทางเฉินเฟิง แกชื่อเฉินเฟิงเหรอ ครับคุณตาผมชื่อเฉินเฟิง เฉินเฟิงพยักหน้ารับแถมพูดกับหลินเซียวเซียนด้วยความเคารพนบนอบ แกแต่งงานกับเหยาเหยา มา3 ปีแล้วนี่ หลินเซียวเซียนประมาณการแล้วถามกลับ3 ปี 3 เดือนครับ เฉินเฟิงตอบ3 ปีกับ 3 เดือนแล้วเหรอ นานแล้ว หลินเซียวเซียนถอนหายใจ แต่งงานกันมานานพวกแก ทำไมยังไม่มีลูกกันอีก หลินเซียวเซียนถามกลับอีกครั้ง เฉินเฟิงค้างเติ่งคำถามของหลินเซียวเซียนที่ถามออกมา มันเป็นคำถามที่เขายังไม่ทันตั้งตัวเลย ได้ข่าวว่าพวกแกแต่งงานกันมา3 ปียังไม่เคยนอนห้องเดียวกันเลย หลินเซียวเซียนหรี่ตาพร่ามัวและถามคำถาม แต่งงานกันมา3 ปียังไม่เคยนอนห้องเดียวกันเลย คำถามนี้ของหลินเซียวเซียนทำให้ทุกคนที่อยู่ในงานในเวลานั้นเหมือนระเบิดลง หรือว่าข่าวความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาของเซี่ยเมิ่งเหยากับเฉินเฟิงนั้นจะเป็นเรื่องจริง แล้วทำไมไม่อยู่ห้องเดียวกัน หลินเซียวเซียนมองมาทางเซี่ยเมิ่งเหยา ถึงแม้ว่า3 ปีก่อนเขาจะออกคำสั่งให้เซี่ยเมิ่งเหยาไม่อนุญาตให้ตระกูลเซี่ยเข้ามาเหยียบในตระกูลหลิน แต่3 ปีที่ผ่านมานี้ข่าวคราวของตระกูลเซี่ยเขาก็สนใจมาโดยตลอด ตอนที่เขาได้รับข่าวมานั้นเฉินเฟิงเป็นเพียงคนไร้ประโยชน์จริงๆราวกับว่าไม่มีที่มาที่ไป ทว่าเมื่อวันนี้เขาได้เห็นเฉินเฟิงแล้ว มันกลับนอกเหนือจินตนาการที่เขาคิดเอาไว้ เรื่องร่างกายไม่ต้องไปพูดถึงอีกอย่างภูมิหลังก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก เขาไม่รู้ว่าผู้ชายที่ยอดเยี่ยมอย่างนี้แล้วทำไมเซี่ยเมิ่งเหยายังไม่พอใจอีก คุณตาฉัน เซี่ยเมิ่งเหยาหน้าแดงเธอไม่รู้ว่าจะอธิบายเรื่องนี้ให้หลินเซียวเซียนฟังอย่างไรดี การที่เธอแต่งงานกับเฉินเฟิงมา3 ปีนั้น เธอคอยรักษาระยะห่างมาโดยตลอดการสัมผัสที่แนบชิดแค่การจูบเท่านั้น และยังไม่เคยรู้กล้ามมากไปกว่านั้น หลินเซียวเซียนถอนหายใจ เหยาเหยาตามีชีวิตอยู่ได้ไม่กี่ปีถ้าแกไม่ยอมอยู่ห้องเดียวกับเฉินเฟิง งั้นตาก็คงหมดหวังที่จะอุ้มเหลนแล้ว หลินเซียวเซียนเบนสายตามาทางเฉินเฟิง แกอีกคนเฉินเฟิงการเป็นผู้ชายบางครั้งก็ต้องเป็นฝ่ายรุกเหยาเหยาเขาอายเธอไม่เข้าใจเรื่องนี้หรือว่าแกก็อายด้วยแกไม่เข้าใจเรื่องนี้ด้วยเหรอ เฉินเฟิงได้แต่ยิ้มให้อย่างขมขื่น เขาไม่คิดเลยว่าหลินเซียวเซียนจะพูดเรื่องนี้ต่อหน้า แต่ว่าเป็นไปตามที่หลินเซียวเซียนพูด ระหว่างการคบกันของเซี่ยเมิ่งเหยานั้น ปัญหาของเขานั้นมีมากมายการเป็นผู้ชายคนหนึ่งเขายังไม่เคยริเริ่มรุกก่อนเลย คราวหน้าเจอกันตาหวังว่าจะเห็นพวกแกพาลูกมาด้วย น้ำเสียงหลินเซียวเซียนพูดอย่างให้ความหวัง อื้อ เซี่ยเมิ่งเหยาพยักหน้าให้อย่างเชื่อฟัง ในใจเกิดความสับสนมากมายครั้งหน้า ยังมีครั้งหน้าอีกเหรอ ตาคงไม่รู้ว่าเธอกับเฉินเฟิงนั้นอย่าขาดจากกันแล้ว หลินหลันที่อยู่ด้านข้างไม่ได้คิดมากมายอะไร สิ่งที่เธอสนใจในวันนี้คืออารมณ์ของหลินเซียวเซียนหลินเซียวเซียนพูดคุยกับเฉินเฟิงในตอนนี้ เห็นได้ชัดว่ายอมรับเฉินเฟิงในฐานะหลานเขยแล้ว การทดสอบเฉินเฟิงในวันนี้เฉินเฟิงผ่านฉลุย ปัญหาใหญ่หลวงในเวลานี้คือจะทำยังไงให้เฉินเฟิงกลับมาคืนดีกับเซี่ยเมิ่งเหยา หรือว่าให้เขาสองคนนอนห้องเดียวกันไปเลย หลังจากส่งบรรดาแขกเหรื่อกลับไปแล้ว หลินเซียวเซียนก็นั่งรถของหลินเสวียนออกไปจากโรงแรมจินหม่า เฉินเฟิงรวมทั้งหมด3คนเดินออกมาจากโรงแรมจินหม่า แม่พ่อฉันล่ะ ทำไมเขาไม่ยอมมา เซี่ยเมิ่งเหยาเอ่ยปากถามหลินหลัน เมื่อวานเซี่ยเว่ยกัวเดินทางออกจากเมืองชางโจวมาแล้ว ตามหลักแล้ววันนี้เขาน่าจะมางานฉลองวันเกิดทัน แต่ตอนนี้งานฉลองวันเกิดของหลินเซียวเซียนก็เลิกแล้ว แต่กลับไม่เห็นแม้แต่เงาของเซี่ยเว่ยกัว ใช่สิพ่อแกละ หลินหลันเอามือทาบที่หน้าอกเพราะว่าเพิ่งคิดได้ว่าเซี่ยเว่ยกัวยังไม่มา งั้นเดี๋ยวฉันโทรศัพท์หาเขาดีกว่า เซี่ยเมิ่งเหยาขมวดคิ้วโก่งพลันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แต่ว่าก็โทรไม่ติดแต่โทรศัพท์ของหลินหลันก็ดังขึ้นมาแทน เบอร์โทรศัพท์ของพ่อแก หลินหลันมองหน้าจอโทรศัพท์จากนั้นก็กดรับสาย เว่ยกัว หลินหลันเตรียมพูดแต่ปลายสายมีเรียกแสบแก้วหูดังขึ้นมาแทน คุณคือหลินหลันใช่ไหม เมื่อได้ยินเจ้าของเสียงว่าเป็นผู้หญิง หลินหลันตะลึงไปชั่วครู่จากนั้นน้ำเสียงก็เปลี่ยนไปในทางไม่ดี ฉันคือหลินหลันแล้วแกเป็นใคร ทำไมเอาโทรศัพท์ของสามีฉันมาใช้ สามี ที่แท้ไอ้บ้านนอกนี่คือสามีของแก เสียงหญิงสาวปลายสายหัวเราะอย่างเย็นชา ไอ้บ้านนอกเป็นสามีของแกงั้นเรื่องก็ถือว่าไปได้ดีสามีของแกมาทำร้ายลูกชายของฉัน แกรีบเอาเงินมาที่จิ่งซี่โกจี้ อะไรนะ เขาทำร้ายลูกชายของแก หลินหลันตะลึงเซี่ยเว่ยกัวเนี่ยนะอยู่ดีอยู่ดีจะไปทำร้ายลูกชายคนอื่นทำไมกัน ตีตีหลินหลันยังอยากถามรายละเอียดต่อ แต่ว่าทางนั้นดันตัดสายทิ้ง แม่เป็นอะไรไป เซี่ยเมิ่งเหยาสีหน้าเป็นห่วงจนต้องถามกลับอย่างงอดไม่ได้ มีผู้หญิงคนหนึ่งโทรมาบอกว่าพ่อแกไปทำร้ายลูกชายของเขา ให้พวกเราเอาเงินไปด้วย หลินหลันพูดอย่างกังวล พ่อฉันเนี่ยนะไปทำร้ายลูกชายของเขา เซี่ยเมิ่งเหยาเลิกคิ้วโก่งเซี่ยเว่ยกัวไม่ใช่คนที่หาเรื่องใส่ตัวไปทั่ว ที่ไหนเหรอ เรารีบไปกันเถอะ เฉินเฟิงพูดโทรศัพท์ของเซี่ยเว่ยกัวก็ถูกยึดเอาไว้แล้ว คนก็น่าจะถูกคุมตัวไว้แล้วงั้นเรื่องมันรีบร้อนขนาดนี้ต้องรีบไป จิ่งซี่โกจี้ 15 นาทีหลังจากนั้นเฉินเฟิงขับรถมาที่จิ่งซี่โกจี้ตามที่หลินหลันพูด เมื่อมาถึงตรงประตูจิ่งซี่โกจี้ เฉินเฟิงก็เห็นคนกำลังยืนล้อมอยู่ พร้อมทั้งชี้ไปทางไกล เฉินเฟิงมองไปตามมือที่ชี้ไปเมื่อเห็นภาพสีหน้าก็ขรึมลงทันที เว่ยกัว พ่อ หลินหลันกับเซี่ยเมิ่งเหยาส่งเสียงตะโกนอย่างตกใจ พร้อมทั้งรีบเปิดประตูรถแล้ววิ่งลงไปหาทันที ไม่ไกลนักมือทั้งสองข้างของเซี่ยเว่ยกัวกอดเข่าแน่น ท่าทางเจ็บปวดจนอาศัยต้นไม้ใหญ่พิงหลัง ใบหน้าของเขามีแต่เลือดไหลนองมือทั้งสองข้างที่กอดเข่ามีแต่เลือดไหลไม่หยุดจนสามารถเห็นกระดูกขาวโผล่ออกมา พ่อพ่อเป็นไงบ้าง เซี่ยเมิ่งเหยาและหลินหลันเดินมาตรงหน้าเซี่ยเว่ยกัว ตอนเมื่อเห็นขาเล็กมีกระดูกโผล่ออกมา หัวใจของเซี่ยเมิ่งเหยาเจ็บปวดทรมาน ดวงตางดงามตาแดงแจ๋ เมิ่งเหยาหลินหลันพวกเธอมาได้ยังไง น้ำเสียงของเซี่ยเว่ยกัวมองสองคนอย่างอ่อนล้า เว่ยกัวใครเป็นคนทำ ดวงตาหลินหลันลุกโพลนพร้อมทั้งน้ำเสียงความโกรธเคือง ขาของเซี่ยเว่ยกัวก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว เมื่อก่อนเคยมีแผลเก่าอยู่ครั้งนี้ถูกคนทำร้ายถึงขั้นนี้ ต่อไปจะให้เขาเดินได้ยังไง แกก็คือเมียของไอ้บ้านนอกนี่ใช่ไหม เซี่ยเว่ยกัวยังไม่ทันพูดด้านหลังของหลินหลันก็มีเสียงแสบแก้วหูดังขึ้น ทันใดนั้นก็มีหญิงสาววัยกลางคนที่ผมหยิกสีแดงสด ใส่กระโปรงตัวโคร่งรูปร่างเจ้าเนื้อเดินเข้ามาหา ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ โปรดติดตามตอนต่อไปตอนที่ 487 เลี้ยงหมาก็ไม่ยอมใส่เชือกคล้องคอหมา